สวัสดีค่ะ FC หมอลำทุกคณะ และ FC แฟนคลับช่องฮักสตาร์พาม่วน ช่องที่มีแต่ข่าวสารสาระแวดวงคนดังทั้งฝั่งหมอลำอีสานบ้านเรา
ข่าวดราม่าต่ายสุวนันท์ไหว้ขอขมาบอสบอยศิริชัย แฟนคลับเสียงแตกแบ่งเป็นสองฝั่ง เรียกว่าร้อนแรงทันทีที่โลกโซเชียล เห็นคลิปเหตุการณ์เมื่อต่ายสุวนันท์หมอลำอลังการโชว์ ได้ปรากฏตัวในงานพิธีใหญ่ของหมอลำอลังการโชว์ พร้อมกับเข้าไปไหว้ขอขมาบอสบอยศิริชัย ผู้บริหารวงหมอลำใจเกินร้อย ที่มาร่วมงานพิธีในครั้งนี้ ซึ่งหลังจากที่ทั้งคู่ไม่ได้เจอกันมาหลายรอบปีเต็มๆ ตั้งแต่เกิดประเด็นร้อนที่ต่ายสุวนันท์เคยตัดสินใจลงจากเวทีหมอลำใจเกินร้อย ซึ่งเป็นนางเอกตัวหลักกลางฤดูกาลจนกลายเป็นข่าวสะเทือนวงการณวันนั้น
เราไปดูคลิปที่นางเอกต่าย เข้าไหว้ขอขมาเคลียร์ใจบอสบอยกันค่ะทุกคน
ไอ้ปุ้งไปใส่ล่ะ ไอ้ปุ้งไปใส่
ไปอันเอารถ
โอ้ เอาหน้าเพิ่น เป็นได <laughs> ไปทำหน้าที่ของตัวเอง เปิดวงวันที่เท่าไหร่ล่ะ27พร้อมมือเดียวกันเลย
เดียวกัน
อืม
ว่าครับขออนุญาตครับ
ครับผม
ติดไมค์ผม
ฮะ ไม่กล้องตัวไหนกล้องใหญ่ อืม
แม่สำบายดี
ไข้แน่อยู่ก็อยู่ตามสภาพฮอดยามจั่งซี้มันก็ยากหลบปิดหลบไปอยู่เมืองได้ดำตากแดดนี่ลาแล่นเบิ่งเขาซ้อมเต้นเบิ่งเขาคือจั่งเห็นแหล้ว เบิ่งเขาเฮ็ดชุดเบิ่งเขาซ้อมดนตรี บัดนี้หม้องเฮ็ดดนตรีก็ย้ายออกไปอยู่ทางหลังหม้องทางโกดังโรงสีผมก็ทั้ง ย่างไปหลายหม้องกว่าเก่าบาด ดำก็บ่ได้ไปคอนเสิร์ตก็มีแต่อยู่วงอย่างเดียวช่วงนี้
แล้วเอื้อยก็ไปนั่ง
แม่นพี่แอนก็ไปงานซุมื้อ แต่ว่าเพิ่นก็หลักๆเพิ่นก็อยู่กรุงเทพ แล้วมื้อคืนนี่มาซ้อมนำอยู่ว่ามื้อวานเล่นอยู่อุดร
คิดฮอดอยู่ค่ะบ่ได้ไป
เออ บ่เป็นหยังทำหน้าที่ของไผของมันของตัวเองให้
ค่ะ
ดีที่สุดล่ะ
อยู่ไปนะ
อืม มันเป็นอาชีพของเราล่ะมันเซาบ่ได้ดอก แล้วก็ ไปเฮ็ดอิหยังมันก็บ่คือหมอลำดอก แม่นสิอยู่วงใดเราก็ยังใช้คำว่าอาชีพหมอลำอยู่ แล้วเราไปอยู่เรา ออกไปเฮ็ดแนวอื่นนี่มันก็บ่คือหมอลำในหน้าที่นี้เดะนี่ หมอลำนี่หากินง่ายสุดแล้วแล้วก็อิสระแล้วก็เป็นสิ่งที่เรามักเราก็ต้อง ทำหน้าที่ของตัวเองให้มันดีที่สุดล่ะมันทุกอย่างมันคือการเรียนรู้ล่ะมันเวลามันหมุนชีวิตเราก็ต้องหมุนไปนำบางเทื่อมันกำหนดอิหยังบ่ได้ดอก มันประสบการณ์มันก็สิเฮ็ดให้เรา ใหญ่ขึ้นเก่งขึ้นมันคนมันบ่ได้ สมบูรณ์แบบหรือว่าดีทุกอย่างบางอย่างเราเลือกได้เลือกบ่ได้มันก็แต่ละมื้อแต่ละเว็นมันก็บ่คือกัน แล้วก็คำว่าประสบการณ์บางเทื่อมันก็เอามาใช้บ่ได้กับอาชีพหมอลำดอกเพราะว่า มันมีการเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ นั่นล่ะเราก็ทำหน้าที่ของเจ้าของให้ดีที่สุด <laughs>
บ่ได้ไปหา
มันยากก็2 ปีแล้วแม่นบ่ปีที่สองแม่นบ่ลูก2 ปีแล้ว อยู่นี่เราก็เฮ็ดเราก็หาแนวมันดีใส่ล่ะเรามี ความสามารถมีคุณภาพอยู่แล้วบัดนี้เราเป็นนางเอกแม่นบ่เป็นนางเอกบัดนี้เป็นนางเอกนี่คือมันสิเป็นไอดอลของหมู่โดยอัตโนมัติเลยเดะทุกคนนี่สิมองเราเป็นตัวอย่างพร้อม ฉะนั้นการเฮ็ดหยังของเรามันสิมีผลกับ วงมากๆเลยเพราะว่าน้องๆโดยเฉพาะคนรุ่นใหม่ต่อไปเราสิใหญ่ขึ้น แม่นเราบ่บอกว่า มาเบิ่งเราเด้อเอาเราเป็นตัวอย่างเด้อนี่เขาก็เบิ่งอยู่แล้วมันเป็นแบบนี้แม่นบ่อ้ายมันเป็นคือจั่งหมู่ผมไปอยู่นำพ่อสมจิตไปอยู่นำนี่เพิ่นก็บ่ได้สอนเราดอกแต่ว่าเรา เห็นเพิ่นเป็นตัวอย่างเราเพิ่นพาเฮ็ดจั่งใดเราก็เฮ็ดจั่งซั้น เราก็สิเป็นแบบนั้นต่อไป ในปัจจุบันนี้ก็เช่นเดียวกัน <coughs> ได้เมือบ้านเทื่อบ่ล่ะ
บ่ได้เมือเลยจ้ะ
ไปอยู่บ้านเจ้าของหรืออยู่บ้านแม่คงอยู่
โดนโดน อยู่บ้านเพิ่นค่ะ อยู่ขอนแก่น โดนโดนได้เมือ
นั่นล่ะครับตั้งใจเอามัน เฮา สิเก่งไปหน้าอยู่ดอกความสามารถเฮามีเป็นทุนอยู่แล้ว เบิ่งหน้าเบิ่งหลัง ยามเฮาสิเฮ็ดอิหยังคืออ้ายว่านี่ล่ะเฮามันเป็นวัยผู้ใหญ่แล้ว สุดท้ายคันเฮา ความสามารถหรือการแสดงเฮามันดีอยู่แล้วแล้วเรื่องอื่นๆถ้าเฮาดีประกอบกันเฮาก็ได้ดีเอง มันก็สิเป็นผลลัพธ์ที่ดีกับเฮาคือเก่า ตอนนี้ก็ถือว่า ประสบความสำเร็จในระดับหนึ่งแล้ว ก็เจริญไปหลายกว่านี้ <laughs> จ้า
อ้ายกินข้าวไป
อ้าย พยายามสิบ่กินเด้กิน
พยายาม
มื้อละคาบ มันสิเปิดวงแล้วมันสิใส่ชุดบ่ได้
หลังคลิปวินาที ต่ายสุวนันท์หมอลำอลังการโชว์ก้มไหว้ขอขมาบอสบอยศิริชัย ถูกเผยแพร่ออกมา แฟนคลับหมอลำหลายคน แทบระอุเสียงวิจารณ์แตกออกเป็นสองทิศ จนแทบจะกลายเป็นสงครามคีย์บอร์ดในโลกออนไลน์ ฝ่ายสนับสนุน กลุ่มนี้มองว่านี่คือก้าวสำคัญของการปรับความเข้าใจ หลังจากที่ทั้งคู่ไม่ได้เจอหน้ากันนานนับปี การที่ต่ายกล้าเดินเข้าไปยกมือไหว้ แสดงออกถึงการเคารพผู้อาวุโสในวงการ และยอมรับความผิดพลาดในอดีต การก้มลงไหว้วันนี้อาจจะเป็นการปิดฉากดราม่าที่ยืดเยื้อมานาน แฟนคลับฝั่งนี้ต่างพากันเขียนข้อความให้กำลังใจ วอนให้ทุกคนมองที่อนาคตมากกว่าอดีต ฝ่ายค้าน แต่ในอีกมุมหนึ่ง มีแฟนคลับจำนวนไม่น้อย ที่ยังคงรู้สึกเจ็บปวด และตั้งคำถามถึงความจริงใจของต่าย หลายคนย้อนเล่าเหตุการณ์ในวันที่เธอลงเวทีกลางฤดูกาลหมอลำใจเกินร้อยว่า สร้างความเสียหายและผิดหวังครั้งใหญ่ ถึงวันนี้แม้มีภาพการขอขมา แต่พวกเขายังไม่พร้อมจะยอมรับง่ายๆ บางคอมเมนต์ถึงขั้นแรงว่า ขอโทษก็ไม่ได้ลบอดีตที่ทำลงไป ความเห็นที่สวนทางกันนี้ ยิ่งทำให้ดราม่าปะทุหนักกว่าเดิม มีทั้งโพสต์แรงๆว่าทำเพื่อภาพลักษณ์ สวนกับอีกฝั่งที่เขียนกลับว่า อย่าเหยียบย่ำคนที่เลือกจะกลับใจ จนเกิดการถกเถียงดุเดือดในแทบทุกเพจข่าวบันเทิงหมอลำ
ความเห็นที่แตกออกไปสองทางนี้ยิ่งตอกย้ำให้เรื่องราวของต่ายสุวนันท์และบอสบอยศิริชัย กลายเป็นดราม่าที่แฟนคลับสองฝ่ายพูดกันว่า ไม่รู้จะจบลงด้วยการปรองดองจริงๆไหม หรือจะบานปลายกลายเป็นบาดแผลใหม่ในใจแฟนคลับทั้งสองฝั่งก็ไม่รู้ ทั้งนี้ทั้งนั้น ประเด็นดราม่าก็ยังไม่จบง่ายๆ เพราะชาวเน็ตจำนวนหนึ่งได้ตั้งคำถามต่อว่า นางเอกต่ายสุวนันท์เป็นฝ่ายเดินเข้าไปไหว้ขอขมาแล้ว แต่เหตุใดแฟนตัวจริงของนางเอกต่ายสุวนันท์นั่นก็คือพิธีกรพงษ์ลำเพลิน ที่ครั้งหนึ่งเคยมีปัญหาเรื่องนี้กับบอสบอยด้วยนั้น กลับไม่เห็นออกมาแสดงท่าที หรือทำการขอขมาตามนางเอกบ้าง คอมเมนต์แรงบางข้อความระบุว่า นางเอกก้มไหว้ แต่แฟนหนุ่มที่ไปด้วยกันกลับเงียบสนิท แบบนี้ตั้งใจมาขอขมาจริง ๆ หรือเปล่าไม่รู้ ส่วนอีกคนก็บอกว่า การขอขมาของต่ายคือเต็มใจจริง ๆ หรือเป็นเพราะเลี่ยงไม่ได้ที่ต้องเจอหน้ากันนะ และถ้าแฟนไม่มาด้วยแบบนี้ท่าทีสุดท้าย ภาพลักษณ์ต่ายก็อาจถูกย้อนกลับมาโจม
กระแสคำถามเหล่านี้ทำให้ดราม่าทวีความเข้มข้นขึ้นไปอีก เพราะแม้การขอขมาจะเกิดขึ้นต่อหน้าสายตาคนทั้งงาน แต่ความรู้สึกของแฟนคลับและชาวเน็ตยังแตกเป็นสองขั้วชัดเจน ฝั่งหนึ่งมองว่าสวยงาม ซาบซึ้ง และควรให้โอกาสอีกครั้ง ขณะที่อีกฝั่งยังคงตอกย้ำคำถามว่าจริงใจหรือไม่ ทว่าเหตุการณ์ครั้งนี้ไม่ใช่เพียงแค่ภาพของนางเอกต่ายสุวนันท์ที่ก้มกราบไหว้ผู้เคยมีพระคุณอย่างบอสบอยศิริชัยเท่านั้น แต่ยังสะท้อนให้เห็นพลังของแฟนคลับและสังคมออนไลน์ ที่สามารถผลักให้เรื่องราวธรรมดากลายเป็นดราม่าใหญ่สะเทือนวงการหมอลำได้ในพริบตา ฝั่งหนึ่งยกย่องว่าเป็นการกระทำที่จริงใจ กล้าหาญและควรค่าแก่การให้อภัยเพื่อเดินหน้าต่อไป อีกฝั่งกลับมองว่านี่คือการกระทำที่ถูกบีบด้วยสถานการณ์มากกว่าจะเป็นใจจริง พร้อมตั้งคำถามถึงแฟนคลับที่ยังไม่แสดงท่าทีว่าจะเคลียร์ใจกับบอส เช่นเดียวกับนางเอกหรือไม่ ท้ายที่สุดแล้ว ไม่ว่าเจตนาของนางเอกต่ายสุวนันท์จะเป็นเพราะหัวใจที่อยากเริ่มต้นใหม่ หรือเป็นเพียงมารยาทที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ สิ่งที่แน่นอนก็คือ เหตุการณ์นี้ได้กลายเป็นเรื่องราวอีกเรื่องหนึ่งของวงการหมอลำ ที่ถึงแม้ตัวหลักในเรื่องทั้งสองคนสามารถเคลียร์ใจและไม่มีปัญหากันแล้ว แต่เรื่องนี้ยังจะถูกพูดถึงไปอีกสักพัก และคำถามถกกันชวนสงสัยว่า ดราม่านางเอกต่ายสุวนันท์ไหว้ขอขมาบอสบอย จะจบลงด้วยการปรองดองแท้จริง หรือกลายเป็นบาดแผลที่ฝังลึกในใจแฟนคลับมากกว่าเดิมนั้น ก็คงต้องใช้ให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ค่ะทุกคน